มาเปิดใช้งาน DNA และแสงสว่างในหัวใจของเรากันเถอะ เรามีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วทุกสิ่ง ไม่แยกจากไม่ขาดหาย เพียงเรายอมรับก็จะทราบว่าเราเป็นใคร ใครเป็นเรา และสามารถสร้างสรรค์ทุกสิ่งในโลก และคุณสมบัตินั้นจะนำไปสู่ความมั่งคั่งของแสงสว่างพลังอำนาจ อุปสรรคของเราคือขยะภายใน ให้ขจัดออกจากกายแสงสว่างของเรา เราก็จะใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่างเต็มศักยภาพ การใช้ความคิดสั่งจิตใต้สำนึกคือขั้นพื้นฐาน แต่การใช้ความรักในระดับจิตวิญญาณภายใน คือการเป็น ก็จะได้ผลลัพธ์ที่แท้จริง การใช้ความรักกับทุกสิ่งในการดึงดูด เป็นการเลือกระดับสูง เป็นความสำเร็จและความสมบูรณ์แบบที่ทำได้ตลอดเวลา ความคิดที่สองหรือความคิดสนับสนุน มักเป็นตัวปิดกั้นความเป็นไปได้ของผลลัพธ์ ดังนั้นการลำดับความคิดจึงเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อใช้เป็นจะเกิดการสร้างสรรค์ที่ไร้ขอบเขตจำกัด ยิ่งอยู่ในร่องพลังงานที่สมดุล พลังอำนาจยิ่งมาเต็ม การสร้างสรรค์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด จึงเป็นความรัก ความเบิกบาน ความพึงพอใจ นั่นคือการขยายจิตสำนึกตระหนักรู้ของเรา เมื่อขยายตัวถึงจุดสูงสุด จึงขยายตัวกลับ คือการเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่งดงามแก่ตนเองและโลก การวิวัฒน์จึงเป็นการฟื้นคืนแสงสว่างของหัวใจที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยม การสร้างสรรค์จึงเป็นไปในทุกสิ่ง จงอนุญาตตนเองให้ DNA และแสงสว่างเปิดใช้งาน ทุกระดับในหัวใจของเรา บททดสอบมีตลอดเวลา โดย Higher Self อยู่กับเราเสมอ และพร้อมช่วยเสริมหนุนเราโดยไม่แทรกแซง การวิวัฒน์ของเราเพียงให้เรากลับมาเป็นตนเองที่ยอดเยี่ยมและศักดิ์สิทธิ์ ความเป็นก๊อดภายในสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว เราจงใช้ความเป็นตนเองในการเปล่งประกายอย่างแท้จริง ด้วยพลังอำนาจแห่งพระเจ้าภายใน ฟื้นฟูความสมดุลที่ไม่ใช่การหนี การซุกซ่อน แต่เป็นการทำความเข้าใจทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามา โดยที่เราไม่หลงเล่น เราจะมองเห็นความจริงของสัจจะที่ซ่อนอยู่หลังมายา ซึ่งเรามีความพร้อม ก็สามารถอยู่และเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริง ด้วยความรักและแสงสว่างอมตะนิรันดร์ Dr.Lek Mananya ขอบคุณครูพี่นนท์